เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้มาอยู่กับรายการ DigiLos TV นะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึก Pokemon Go นะครับในส่วนของ อุปกรณ์เสริม Pokemon Go Plus นั่นเองนะครับ ก็อุปกรณ์นี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะทำออกมา ได้ support กับแอปพลิเคชันนี้มากเพราะว่า มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการแจ้งเตือนนะครับเวลาคุณเดินไปตลาดเดินไปโรงเรียนเดินไปตามที่สาธารณะต่างๆครับแล้วตรงจุดที่คุณเดินผ่านเนี่ย อ่า มันมีโปเกมอนหายากหรือว่าโปเกมอนที่คุณอยากได้หรือโปเกมอนที่คุณยังไม่มีอยู่นะครับ แล้วคุณเดินผ่านไปเฉยเลยนะครับก็ มือถือก็เก็บอยู่ในกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อนะครับคุณก็เลยไม่ได้เปิดมาดูว่าแถวนั้นมันมีโปเกมอนอยู่นะครับเจ้า เครื่อง Pokemon Go Plus เนี่ยฮะมันจะแจ้งเตือนเราครับเมื่อตรงจุดบริเวณนั้นน่ะมี โปเกมอนอยู่นะครับก็จะทำการแจ้งเตือนแบบ สั่นหรือว่าจะแบบ มีไฟกระพริบออกมานะครับทำให้คุณรู้ว่าแถวนั้นมีโปเกมอนอยู่นะครับซึ่งถ้า มันแจ้งเตือนออกมาคุณก็ควรที่จะรีบหยิบมือถือของคุณออกมานะครับแล้วก็ทำการสแกนหาโปเกมอนแถวนั้น ตามด้วยการ จับโปเกมอนมานะครับถ้าเป็นตัวที่คุณมีแล้วหรือไม่อยากได้ก็ ปล่อยมันไปก็ได้นะครับก็ไม่มีใครว่าอะไรนะครับผม ก็ในส่วนของ Pokemon Go Plus เนี่ยอ่า Pokemon Go Plus เนี่ยมันทำออกมาหลายรูปแบบเลยนะครับ มีทั้งลายโปเกโปเกบอลลาย ลายอะไรต่างๆครับโปเกบอลโป อ่า Master Ball พวก Ultimate Ball นะฮะก็มีหลายลายนะครับนี่ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ ภาพจากการแถลงข่าวนะครับหวังว่าจะไม่มีลิขสิทธิ์นะครับก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมฮะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับก็บ๊ายบายจ้า